ครับ สวัสดีครับ ผม นายรัชชุตภูวัฒน์เตชากรนะครับ เป็นครูสอนหมากล้อมนะครับผม ก็วันนี้จะได้รับหน้าที่มาสอนหมากล้อม แล้วก็บรรยายในเรื่องของประวัติการเล่นหมากล้อมนะครับ หมากล้อมเนี่ยนะครับมีต้นกำเนิดจากประเทศจีนนะครับผม แล้วก็แพร่หลายไปยังประเทศต่างๆเนี่ยทั่วโลกนะครับ หมากล้อมเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในสี่ศิลปะประจำชาติจีนนะครับ ศิลปะประจำชาติจีนมีอะไรบ้างก็เช่น หนึ่ง พู่กันจีนนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วบ้างนะครับ พู่กันจีน ภาพวาดจีนนะครับ ตัวอักษรจีน กู่เจิ้งนะครับ กู่เจิ้ง ก็คือเป็นพิณจีนโบราณ แล้วก็หมากล้อมนะครับ หมากล้อมเนี่ยเล่นกันมา สามถึงสี่พัน ปีแล้วนะครับ ก็มีประวัติอันยาวนานมากมาย ทีนี้เนี่ยก็แพร่หลายไปยังญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็ประเทศต่างๆเนี่ยทั่วโลก ประเทศไทยนะครับก็ได้รับการ เป็นสมาชิกสมาพันธ์โกะโลกก็คือ ไอ จี เอฟ ก็คือ International Go Federation นะครับผม เป็นหนึ่งในสมาพันธ์โกะโลกก็คือมีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าประเทศทั่วโลก เราไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยหรือในโซนเอเชียอย่างเดียวนะครับ ในโซนยุโรปเนี่ยก็มีคนเล่นเยอะมากมายนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ผู้ที่นำหมากล้อมเข้ามาในประเทศไทยก็คือคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะครับ ท่านก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่ บริหารนะครับของ CP ALL นะครับผม แล้วก็เป็นผู้ที่นำหมากล้อมเข้ามาเป็นคนแรกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยหมากล้อมเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ปีได้แล้วนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ก็ท่านก็เป็นคนนำเข้ามาแล้วก็เผยแพร่จากตามโรงเรียนต่างๆนะครับ ก็เช่นอัสสัมชัญบางรักนะครับ เป็นที่แรกๆที่ได้รับการ สอนหมากล้อมนะครับ แล้วก็เผยแพร่ไปตามมหาลัยตาม ประถมมัธยมหลายๆที่มากมายนะครับ ทุกวันนี้ก็เด็กก็เล่นหมากล้อมกันค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็มีบรรจุเป็นในกีฬาของกีฬาแห่งชาตินะครับ กีฬาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะครับ แล้วก็เป็นกีฬามหาลัย กีฬาสาธิตก็มีมากมายนะครับ แล้วก็ผู้ที่ได้รับ เล่นหมากล้อมเก่งๆ ที่มีฝีมือมากๆเนี่ยก็จะมีโควต้าให้เข้ามหาลัยนะครับ เช่นจุฬาหรือธรรมศาสตร์เนี่ยถ้าน้องน้องเป็นนักเล่นหมากล้อมที่เก่งมากๆ หรือเป็นตัวแทนประจำจังหวัดแล้วไปแข่งกีฬาแห่งชาติต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำโปรไฟล์ตรงนั้นเนี่ยเข้ามายื่นพอร์ตเข้ามหาลัยได้นะครับ ก็สามารถเป็นโครงการเขาเรียกทางช้างเผือกนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเผยแพร่แล้วก็เป็นทั้งในหมู่ของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็บริษัทต่างๆ ห้างร้านนะครับ ปรัชญาหนึ่งนะครับที่คุณก่อท่านได้เคยพูดไว้เสมอๆในการที่ไปบรรยายหมากล้อมเนี่ยตามที่ต่างๆเนี่ยก็คือคำว่าชนะได้โดยที่ไม่คิดเอาชนะนะครับ เป็นปรัชญาสูงสุดของในการเล่นหมากล้อม บางคนเนี่ยเวลาเราเล่นหมากล้อมเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นผู้ที่ชนะมากๆนะครับแต่ว่าในปรัชญาของหมากล้อมจะบอกว่าทำยังไงถึงจะชนะได้โดยที่ไม่คิดเอาชนะ อันนี้เราต้องมาทดลองเรียนหรือลองศึกษาดูนะครับมีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีมีการพูดมีคำกล่าวที่พูดว่าชนะได้โดยที่ไม่คิดเอาชนะเนี่ยแต่ว่าเหมือนกับว่า พยายามทำตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับทำตัวเองให้ดีที่สุดอย่างคือยังไงก็คือเราเนี่ยพยายามพัฒนาตัวเราเองเช่นในเรื่องของการเรียนหรือการศึกษาถ้าเรารู้สึกว่าเราด้อยตรงไหนเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาตัวเองออกมาหรือในเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะครับอย่างเช่นเราจะพัฒนาสินค้าของเราเนี่ยให้เหนือกว่าคู่แข่งยังไงแต่ว่าไม่ใช่ไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามเพราะว่าเมื่อเราไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขา ได้รับความเจ็บช้ำมากๆเนี่ยบางทีผลสะท้อนกลับเนี่ยมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราก็ได้นะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของปรัชญาหมากล้อมที่คุณก่อได้พูดไว้ก็จะมีปรัชญาอีกตัวหนึ่งก็คือ ปรัชญาคำที่พูดว่า ผู้ชนะที่แท้จริงเนี่ยคือผู้ที่ยอมรับความพ่ายแพ้ในใจของตัวเองได้นะครับเวลาเราเล่นเล่นหมากล้อมหรือเราทำกิจการต่างๆหรือการเรียนการศึกษาหรือแม้แต่การที่เรามาเข้าค่าย เอ ไอ เนี่ยนะครับมันก็จะมีการแข่งขันอะไรต่างๆกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าผู้ชนะที่แท้จริงหมายความว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งเนี่ยผลที่ได้รับออกมาเนี่ยมันไม่เป็นไปตามใจที่เราต้องการคือเราแพ้ว่าง่ายๆนะครับแต่เราเนี่ยยอมรับความพ่ายแพ้นั้นได้ไหมนะครับถ้าเรายอมรับความพ่ายแพ้ในใจของตัวเราเองได้เนี่ยและเราร่วมยินดีกับชัยชนะของผู้ที่เขาได้จริงๆเนี่ยนั่นถือว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริงนะครับ ครับในส่วนของอุปกรณ์การเล่นหมากล้อมนะครับเราก็แน่นอนเราจะต้องมีกระดานหมากล้อมนะครับแล้วก็มีเม็ดหมากนะครับแล้วก็บางครั้งเราอาจจะมีนาฬิกาจับเวลาด้วยนะครับในกระดานของผู้เล่นกระดานเก้าคูณเก้าเส้นจะเป็นกระดานแรกที่ทุกคนจะต้องเริ่มเล่นนะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่หัดเล่น friendship หรือนักเรียนนักศึกษาคนหัดเล่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเราจะใช้กระดานเก้าคูณเก้าเส้นนะครับ กระดานถัดมานะครับจะเป็นกระดาน สิบสามคูณสิบสาม เส้น ก็จะเป็นกระดานที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีในเรื่องของการวางแผนอะไรที่มากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ เป็นก่อนการเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปขึ้นกระดานใหญ่นะครับกระดาน สิบสามคูณสิบสาม ก็จะเป็น step ถัดมานะครับ กระดานถัดไปนะครับก็คือเป็นกระดาน สิบเก้าคูณสิบเก้า เส้นกระดาน สิบเก้าคูณสิบเก้า เส้นเนี่ยก็คือเป็นกระดานที่เป็นมาตรฐานของนักเล่นหมากล้อมแล้วนะครับกระดาน สิบเก้าคูณสิบเก้า เส้นก็คือสำหรับผู้เล่นที่มีฝีมือพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ต้องการเรียนรู้หมากล้อมอย่างแท้จริงนะครับก็เป็นในเรื่องของการวางกลยุทธ์ต่างๆในเรื่องของ ความคิดทัศนคติหรือปรัชญาที่มันแฝงอยู่ในกระดานหมากล้อมนะครับ สิบเก้าคูณสิบเก้า เส้นตรงนี้ก็ เป็นมาตรฐานระดับโลกก็ใช้แบบนี้เหมือนกันเป็นกระดาน สิบเก้าคูณสิบเก้า เส้นนะครับกระดานหมากล้อมเนี่ยมีมากมายนะครับเม็ดหมากเนี่ยก็มีมากมายนะครับบางอย่างเนี่ยกระดานหมากล้อมบางอย่างเนี่ยจะทำมาจากกระดานที่เป็นไม้นะครับไม้ที่ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับ ก็จะเขาเรียกว่าไม้คายะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับน่าจะเป็นประเทศเดียวที่ที่มีไม้คายะนะครับกระดานนี้ก็จะเป็นกระดานที่จะต้องนำมาแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก เกือบหลายหลายปีมากเลยกว่าจะทำออกมาเป็นหนึ่งกระดานได้นะครับเม็ดหมากเราก็จะมีหลายชนิดมากมายเช่นเดียวกันเม็ดหมากสีดำเนี่ยเราก็จะทำมาจากหินภูเขาไฟนะครับหรืออันนี้คืออย่างดีหน่อยนะถ้าสมมุติเป็นทั่วๆไปก็อาจจะมีทำมาจากเพชรพลาสติกบ้างทำมาจากเซรามิกหรือหินบ้างนะครับแต่เม็ดโดยที่เขาเป็นมาตรฐานก็คือเป็นเม็ดหินภูเขาไฟส่วนเม็ดที่มีค่าที่เป็นสีขาวเนี่ยเขาจะทำมาจากเปลือกหอยนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับว่าวิธีการทำ หมากล้อมเนี่ยนะครับกระดานกับเม็ดหมากเนี่ยเขาจะทำกันยังไงนะครับนี่เป็นในส่วนของกระดานหมากล้อม มารยาทในการเล่นหมากล้อมนะครับผมมารยาทในการเล่นเนี่ยเมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับมีการนั่งคู่กันแล้วเนี่ยก่อนเราเล่นหมากล้อมเนี่ยเราจะโค้งนิดนึงนะครับเป็นมารยาทที่ดีงามก็คือโค้งแล้วก็จะพูดว่าขอคำแนะนำด้วยครับขอคำแนะนำด้วยค่ะนะครับถ้าจะเป็นบางที่เขาก็อาจจะแบบยกมือไหว้สวัสดีกันนะครับถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะโค้งลงมานิดนึงนะครับเป็นการให้เกียรติคู่แข่งขันหรือฝ่ายตรงข้ามซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างมีศักดิ์ศรีที่เท่ากันนะครับมีหนึ่งสมองสองมือเท่ากันแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของอายุเพศฐานะ นะครับไม่เกี่ยวเลยเจ้านายลูกน้องอะไรไม่เกี่ยวเลยเมื่ออยู่ต่อหน้ากระดานหมากล้อมเนี่ยคุณคือมนุษย์เท่ากันนะครับศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเท่ากันนะครับเมื่อเวลาเราเล่นนะครับเราก็จะไม่ส่งเสียงดังนะครับแล้วก็จะไม่กวนเม็ดหมากไม่เอามือไปกวนเม็ดหมากหรือทำให้มันมีเสียงดังเกิดขึ้นในการรบกวนฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วมารยาทที่ดีอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณเล่นหมากล้อมแล้วเนี่ยเมื่อคุณวางหมากลงไปแล้วเนี่ยห้ามเปลี่ยนหรือแก้ไขนะครับคือในกีฬาหมากล้อมเนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อคุณคิดดีแล้วไต่ตองดีแล้วนะครับคุณถึงค่อยหยิบเม็ดหมากแล้ววางลงไปนะครับไม่ใช่ว่าคุณหยิบวางลงไปแล้ว แล้วคุณก็หยิบออกอย่างนี้ไม่เป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับแล้วก็เมื่อเวลาเขานั่งเล่นกันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็ไม่ควรที่จะสอดเข้าไปอย่างเช่นเม็ดนี้ดีนะครับเม็ดนี้ดีกว่าหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามหรือคู่แข่งขันที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยไม่ได้อนุญาตนะครับก็ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปแต่ถ้าเขาอนุญาตก็ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็แนะนำให้ได้แบบนี้นะครับนี่ก็เป็นมารยาทที่ที่คนทั่วไปในการเล่นหมากล้อมเขาก็จะทำกันนะครับเมื่อเราเล่นจบ เราก็จะต้องโค้งนิดนึงแล้วก็เก็บเม็ดหมากให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ต่างฝ่ายต่างขอบคุณนะครับ เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็คือต่างฝ่ายต่างให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ นี่เป็นกีฬาหมากล้อมที่เป็นมารยาทอันดีงามครับ สุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็คือเวลาเราเล่นหมากล้อมเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ยเราจะควรที่จะมีคุณธรรมที่ควบคู่กันอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ